วันนี้จะพาทุกท่านครับไปเที่ยวอันดาลูเซีย ดินแดนทางตอนใต้ของสเปน ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แบบอาหรับบวกกับยุโรป และในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปสำรวจเมืองหลวงของแคว้นนี้ สุดคลาสสิกอย่างเมืองเซบียา
สวัสดีครับ Hola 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 España สวัสดีครับ หมอบีมนะครับ จากช่อง TheDocDiary ครับ ทุกคนอยู่กับ Doc เจอนั่นเจอนี่รายการที่จะพาทุกคนนะครับ ไปเจอนั่นเจอนี่ แล้วเราจะมี Journey ดีๆร่วมกันนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ให้ทายครับอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่สเปนนะครับ โดยที่เมืองที่อยู่เนี่ยไม่ใช่เมืองหลวงของสเปนนะครับ อยู่ที่เมืองเซบียาครับ อ่านคำนี้นะครับ บางคนอาจจะอ่านว่า Seville นะครับ แต่จริงๆออกเสียงว่าเซบียาครับ เมืองเซบียาเนี่ยมีความสำคัญยังไงน่ะเหรอครับ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยครับว่าเมืองเนี้ยเคยเป็นเมืองที่ชาวมุสลิม หรือว่าชาวศาสนาอิสลามเนี่ยเคยเข้ามายึดครองครับ เป็นสเปนที่มีความแตกต่างจากสเปนที่อื่นแน่นอนนะครับ การเดินทางมาที่เซบียาเนี่ยก็คือกะว่าจะมาดูบ้านเมืองของเขา แล้วก็จะมาดูว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวในเมืองเซบียากันดีกว่าครับ รับรองเลยบอกเลยว่าทริปนี้มันฮอตสุดๆไปเลยครับฮอตในที่นี้นะไม่ใช่แค่สถานที่ฮอตๆนะครับ แต่บรรยากาศก็ฮอตครับ เพราะอุณหภูมิตอนนี้ที่เซบียาเนี่ย สี่สิบ องศาเลยครับ ถ้ายังไง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ว่าจะไม่เป็น heat stroke กันไปซะก่อนนะ โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวเซบียากันครับ ไปเลย
เซบียานะครับคือหัวใจของแคว้นอันดาลูเซียเลยครับ เมืองแห่งศิลปะฟลาเมงโก สถาปัตยกรรมสุดอลังการ และกลิ่นอายอาหรับ ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยครับ ทุกมุมเมืองนะครับจะเต็มไปด้วยเรื่องราว และเสน่ห์ที่ยากจะลืมเลย
เวลามาสเปนนะครับ ทุกคนจะชอบพูดถึงว่าเฮ้ยมาดูวัวกระทิงกันหรือเปล่านะครับ ทุกวันนี้ครับการสู้วัวกระทิงเนี่ยก็ถือว่ายังมีการโชว์อยู่นะครับ แล้วก็ที่เซบียาครับก็มีสนามสู้วัวกระทิงที่โด่งดังมากๆเลยครับ มีชื่อว่า De Plaza de Toros นะครับ ซึ่งก็ถ้าใครมีโอกาสมาเนี่ยก็สามารถมาซื้อบัตรมาชมการแสดงได้ แต่ว่าเขาก็จะไม่ได้เปิดแสดงทุกวันนะครับ ก็ต้องเช็ครอบการเดินทางดีๆอ่ะเห็นดูคุมมาซะขนาดนี้นะครับ ก็สู้กับแดดนั่นแหละนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราก็ต้องกลัวแดดใช่ไหมครับ ทั้งหมวกทั้งเสื้อกัน ยู วี นะครับ มาหน้าร้อนก็ต้องเตรียมพร้อมกันนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยว Plaza de Toros เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมกัน แต่วันนี้ครับไม่ได้มาชมการแสดงวัวกระทิงครับ เพราะว่ามันไม่มีรอบ แต่ว่าก็จะมาชมบรรยากาศข้างในแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆกันอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ไปเลย
Plaza de Toros de la Maestranza นะครับคือหนึ่งในสนามสู้วัวกระทิงที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในสเปนครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเซบียาตัวอาคารทรงกลมสีขาวทอง สุดโดดเด่น สร้างมาตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ไม่ใช่แค่สนามกีฬานะครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของอันดาลูเซีย ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงประวัติศาสตร์การสู้วัวกระทิง และเรื่องราวของมาตาดอร์ชื่อดัง เหมาะสำหรับคนที่สนใจศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิม และคนที่อยากจะเข้าใจจิตวิญญาณของชาวสเปนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
Ay, repítelo. Ay, vamos a guarachar, mamá. Oye, mira, mami, vamos a gozar, vamos a bailar. Juntos tú y yo en la pista.
แค่เริ่มวันแรกนะครับก็ร้อนจนแทบจะบ้าเลยครับ อากาศ สี่สิบ กว่าองศาเนี่ยถือได้ว่าเหมือนซ้อมอยู่ในเตาอบลมร้อนเลยนะครับ เอาไว้วันพรุ่งนี้ครับค่อยมาเที่ยวกันต่อแต่เช้าดีกว่านะสำหรับวันนี้ขอไปพักก่อนครับ
ทุกท่านครับ คิดว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้นะครับ เวลา เจ็ดโมงเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย พอทราบเหตุผลไหมครับว่าทำไมพระอาทิตย์ เจ็ดโมงแล้วแถมเป็นหน้าร้อนพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอีก จริงๆแบบคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่เนี่ยเขาปรับเวลาครับให้มันมีความเท่ากับยุโรป แล้วด้วยความที่สเปนเนี่ยมันอยู่ ค่อนมาทางตะวันตกนิดหนึ่งนะครับ พระอาทิตย์เนี่ยมันอาจจะยังต้องมันอาจจะขึ้นช้ากว่าที่อื่น เราลองเปรียบเทียบง่ายๆอย่างเทียบเมืองอย่างที่เมืองจีนนะครับที่เขาใช้เวลาเป็นมาตรฐานเดียวกันหมด แล้ว มันจะมีเมืองที่อยู่ทางตะวันตกสุดอย่างเมืองอูรุมชีนะครับเป็นเมืองที่พระอาทิตย์เนี่ยถึงแม้เวลาจะแบบผ่านไป หกโมงเจ็ดโมงแล้วแต่พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นเลยก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับอ่ะงั้นก็อรุณสวัสดิ์นะครับตอนนี้ที่เมืองเซบีญ่าครับ หลังจากที่เที่ยวเมื่อวานเนี่ยแดดร้อนมากๆสี่สิบกว่าองศาเลยโอ้โหหมดแรงมากๆก็เลยหนีกลับไปพักแล้วตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะออกเที่ยวตอนเช้าแทนครับเพราะว่าน่าจะไม่ร้อนครับแต่ปรากฏคือยังไม่มีพระอาทิตย์เลยยังมีพระจันทร์อยู่ด้วยเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าที่แรกที่เราจะเที่ยวกันวันนี้คือที่ไหน
จริงๆ แล้วนะครับสเปนเนี่ยควรอยู่ในเขตเวลาเดียวกับประเทศอังกฤษครับเพราะด้วยเส้นลองจิจูดที่ใกล้กัน แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับนายพลฟรังโกผู้นำเผด็จการของสเปนเนี่ยได้ปรับเวลาให้เร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้เท่ากับนาซีเยอรมนีในยุคนั้น จนถึงวันนี้ครับสเปนก็ยังใช้เวลานั้นอยู่ แม้จะสวนทางกับพระอาทิตย์ก็ตาม
ตรงนี้คือ Plaza de España นะครับ ที่นี่นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะ สมัยนั้นเนี่ยเขาสร้างเพราะว่าเหมือนจะจัดงานครับระหว่างของทางสเปนกับทางอเมริกา แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการผสมผสานศิลปะแบบสองวัฒนธรรมคือแบบเรเนซองส์แล้วก็แบบชาวมัวร์ครับเข้าด้วยกัน มันก็เลยกลายเป็นสถานที่ที่ดูสวยงามแบบนี้ ด้านหลังนะครับเขาก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนคลองครับขุดเป็นรูปเหมือนครึ่งวงกลม ตรงนี้เนี่ยจะมีสะพานทั้งหมด สี่อัน หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ซึ่งเป็นตัวแทนของอาณาจักรสเปนทั้ง สี่ ครับที่เคยรุ่งเรืองในอดีต ไม่ว่าจะเป็นคาสติล อารากอน นาวา แล้วก็ลียงนะครับ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าใครมาเซบียาเนี่ยก็จะต้องมาถ่ายรูปครับ มี trick นิดนึงคืออาจจะแนะนำให้มาตอนเช้าครับ เพราะว่าก็จะไม่มีคน หรือถ้าอยากดูพระอาทิตย์ตกดินครับ ตรงนี้มันก็จะมีพระอาทิตย์จะตกด้านนู้นมันก็จะส่องแสงมาทางด้านนี้ ก็จะสวยไปอีกแบบนึง ก็เป็น trick นะครับสำหรับที่ใครที่มาเยือนเมืองเซบียาเนี่ยก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ
The Ibero-American Exposition of nineteen twenty-nine นะครับคืองานแสดงนานาชาติครั้งใหญ่ที่จัดขึ้นที่เมืองเซบีญ่าครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสเปนกับอดีตอาณานิคมในลาตินอเมริกา และ Plaza de España นะครับก็คือแลนด์มาร์คหลักของงานนี้เลยครับ ถูกสร้างขึ้นอย่างอลังการเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองและการเชื่อมโยงโลกฮิสแปนิกเข้าด้วยกัน
สำหรับใครที่มา Plaza de España นะแนะนำให้รอจนถึง แปดโมงเช้านะครับ ถ้ามาแต่เช้าก็รอซะหน่อยนะ เพราะว่าเขาจะเปิดน้ำพุครับ ซึ่งมันก็อลังการมากขึ้นไปอีกนะ คือบอกเลยว่าเมื่อกี้เข้าไปเดินชมมาทั้งหมดเนี่ย รู้สึกเลยว่าหูเขาปั้นเขาแบบสร้างได้สุดยอดมากๆเลยนะครับ ดูมุมไหนก็สวยบอกเลย ไม่ว่าจะมุมนู่นมุมนี้มุมนั้นสวยหมดเลยนะครับ ก็สามารถมาใช้เวลาที่นี่ได้นะครับ อาจจะสักชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ก็บอกเลยว่า คุ้มค่านะครับ ยังไงก็ต้องมาเยือนนะครับ
Sí. Bueno, mami, no te preocupes más. Hey. Bueno, mira, mami, no te preocupes.
อ่า ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี้ คือหอคอยบาเบล ไม่ใช่ <laughs> หอคอยนี้นะครับ มีชื่อว่าโตโรเดโอโรนะครับ ชื่อมันอาจจะแปลกๆเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะออกเสียงผิดนะ หอคอยนี้นะครับ เป็นหอคอยที่สร้างมาประมาณกว่า แปดร้อย ปีแล้วครับ ตั้งแต่ในช่วงที่มุสลิมเนี่ยเขายังมาปกครองดินแดนแถบนี้อยู่นะ อ่ะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ทราบเนี่ยว่าเมื่อก่อนจริงๆแล้วดินแดนแถบนี้นะครับที่เรียกว่าอันดาลูเซีย หรือว่าแคว้นอันดาลูเซียที่เป็นดินแดนของดาวเซบียาอะไรพวกนี้เขาจะเคยมีมุสลิมมาปกครองอยู่ก่อนนะ เคยทำคลิปเอาไว้ครับเรื่องพอดแคสต์ว่ามุสลิมที่เคยปกครองสเปนเนี่ยสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะ แล้วก็ดินแดนแห่งนี้เขาเรียกว่าอัลอันดาลุสครับผม ซึ่งไอหอคอยเนี้ยสร้างประมาณ แปดร้อย ปีแล้วครับ แล้วก็ เป็นศิลปะแบบมุสลิมเลยนะครับถ้าลองสังเกตนะในอดีตเนี่ยมันเป็นเหมือนป้อมปราการหน้าด่านนะครับของแม่น้ำที่ชาวมุสลิมเขาสร้างเอาไว้แล้วก็เคยถูกสร้างเอาไว้เขาเรียกว่าจริงๆถ้าแปลตรงตัวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหอคอยทองคำ คือมีทฤษฎีเขากล่าวไว้นะครับว่ามันเคยอาจจะมีการเคลือบด้วยทองคำมาก่อนหรือมันอาจจะเป็นที่เก็บพวกทองคำที่พวกสเปนเนี่ยเขาขนมาจากทางอเมริกาก็เป็นได้นะครับ ถ้าบางคนเนี่ยก็อาจจะสามารถขึ้นไปชมวิวจากหอคอยด้านบนก็จะเห็นวิวแม่น้ำได้นะ โอเคสวยงามนะครับบอกเลยครับว่าเมืองเซบีญ่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมีการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างวัฒนธรรมของพวกคริสเตียนกับวัฒนธรรมของมุสลิมสวยงามมากๆเลยนะ
Pero te lo juro que va a estar bien, vida mía. Anda, es la verdad. Ah, mira, nuestro futuro es bendito, mi amor. Por eso no te preocupes más, por favor. Jeje. Anda.
ด้านหลังนี้มีชื่อว่า Setas de Sevilla นะครับคำว่า Setas เนี่ยในภาษาสเปนแปลว่าเห็ดครับก็ลักษณะดูสิเหมือนเห็ดไหมเห็ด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 เต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือน architecture ที่สร้างขึ้นมาครับเพื่อให้ตัดกับบรรยากาศของเมืองสร้างเสร็จตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโดยที่ก็ใช้เป็นจุดชมวิวของเมืองเซบีญ่าได้เราสามารถขึ้นไปชมวิวได้นะครับแต่ว่าดูแดดแล้ววันนี้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะเดี๋ยวเอายังไงดีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับ Setas de Sevilla เองนะครับคนก็มักจะนิยมมาถ่ายรูปกันเพราะว่าด้วยสถาปัตยกรรมที่มันดูแบบเฮ้ยเก๋ไก๋มีความเท่ไม่เหมือนใครนะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมาเช็คอินนะ
Ay, aguántate, mamita, todo va a estar bien, mamá. Nuestra vida es bendita, para el futuro y nunca para atrás. Ay, aguántate, mi nena, este cambio es
ที่ต่อไปครับที่เราจะไปเที่ยวกันก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะฮะ สี่สิบสอง องศาครับที่เซบีญ่าข้างหน้านะครับก็คือพระราชวังแห่งเซบีญ่านะครับหรืออาคาซาเรียลเดเซบีญ่านะครับ อัลคาซาเนี่ยไม่ใช่อัลคาซาที่พัทยานะฮะ <laughs> เป็นภาษาสเปนนะครับ
Que te amo, te adoro, te compro un loro y contigo siempre estaré. Eso es, es la verdad, muchachita.
ก็สำหรับที่นี่นะครับในเดิมทีเนี่ยในช่วงที่มุสลิมนะครับเขาปกครองที่นี่เนี่ยเขาก็ใช้ตรงนี้ครับสร้างเป็นป้อมปราการขึ้นหลังจากนั้นครับในช่วงเวลาที่คริสเตียนได้กลับมายึดครองเซบีญ่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนตรงนี้ครับให้กลายเป็นพระราชวังที่หรูหรารวมทั้งก็ได้เอาศิลปะนะครับที่เขาเรียกว่ามูเดคาเนี่ยเข้ามาทำให้พระราชวังแห่งนี้สวยขึ้นมาอีกด้วยก็คือมีการปรับปรุงจากป้อมปราการให้กลายเป็นพระราชวังที่สวยงามแบบ ศิลปะผสมผสานกันระหว่างคริสเตียนกับมุสลิมนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับอ๋อเมื่อกี้ติดอยู่คำนึงคำว่าอัลคาซาใช่ไหมครับอัลคาซาเนี่ยถ้าเกิดว่าแปลในภาษาสเปนแล้วมันจะแปลว่าพระราชวังครับ ดังนั้นเลยอัลคาซาที่ พัทยาเนี่ยก็คงมีความหมายมาจากคำนี้เหมือนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าสวยแค่ไหน
Brillando como una estrella, mira qué bonita está. Escucha el coro, mamita, que te voy a dar.
มูเดคาครับก็คือศิลปะที่เกิดจากการหลอมรวมของวัฒนธรรมมุสลิมและคริสต์ในยุคกลางของสเปน The Real Alcazar of Sevilla นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานระดับ Masterpiece ในสไตล์นี้ด้วยซุ้มโค้งทรงอาหรับครับแล้วก็ลวดลายเลขาคณิตบนผนัง รวมไปถึงกระเบื้องเซรามิกสีสดใสที่ประดับประดาอย่างประณีต ทั้งหมดนี้ครับสะท้อนยุคที่สองศาสนาเนี่ยอยู่ร่วมกัน และก็ยังคงตราตรึงใจผู้มาเยือนเนี่ยมากกว่า เจ็ดร้อย ปีเลยทีเดียว
Sandunguera, te estoy llamando. Mira qué bonita estás. Escucha el coro de nuevo que te voy a dar.
เวอร์มากเลยครับ มีนกยูงด้วย นกยูงจริงๆ อลังการมากพระราชวังนี้นะฮะ มีนกยูงจริงๆให้เราดู
Vamos a gozar, sandunguera.
และนี่นะครับคือ ดอกอะไรเอ่ย ดอกชบานะฮะ ชบาชบา เหมือนที่เนี่ยจะดอกชบา ดอกเฟื่องฟ้าอะไรอย่างงี้ก็จะคล้ายๆบ้านเราเลยนะครับ สวยงามนะ สีแดงสวยด้วย
Vamos a gozar. Ay, repítelo. Ay, vamos a guarachar, mamá. Oye, mira, mami, vamos a gozar, vamos a bailar. Juntos tú y yo en la pista, mami. Ahora estamos.
และตอนนี้นะอยู่ที่ มหาวิหารแห่งเซบีญ่านะครับหรือ Seville Cathedral นะเป็นหนึ่งในมหาวิหารประจำเมืองที่มีความหรูหราอลังการมากๆเลยครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูข้างในกันว่ามหาวิหารแห่งนี้ครับสวยงามแค่ไหนบอกเลยว่าบอกเลยครับว่าศิลปะของเขาเนี่ยมันเป็นการผสมผสานที่งดงามมากๆเลยทั้งแบบคริสเตียนแล้วก็แบบมุสลิมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปเลยเย้
Señora. Ay, camina con el mambo ahí. Vamos a gozar. Sí, mamá, que rico está, oye, Lola. Vamos a guarachar. Vamos a guarachar, vamos a bailar. Vamos a gozar. Ay, qué rico está.
อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่คนที่มามหาวิหารแห่งเซบีญ่าต้องมาดูก็คือ ที่นี่ครับเป็นที่ฝังร่างของนักเดินเรือผู้ค้นพบทวีปอเมริกาครับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสแล้วก็ร่างของเขาเนี่ยก็ถูกฝังเอาไว้ที่แห่งนี้แหละครับ
Sí.
Bueno, mami, no te preocupes más.
เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปที่ข้างบนกันนะ ตรงนี้เป็นเหมือนหอคอยนะครับ
Va a cambiar. A pesar de todos los cambios, yo seguiré siempre igual. Y pase lo que pase, tú sabes bien que nuestro amor lo voy a cuidar.
และนี่นะครับหอระฆังของมหาวิหารแห่งเซบียานะ เอ่อต้องบอกก่อนเลยว่าอดีตนะครับเขาสร้างเพื่อเป็นมัสยิดของอิสลามนะครับ แล้วก็ได้มีการปรับปรุงให้กลายเป็นหอระฆัง มีความสูงกว่า หนึ่งร้อยสี่ เมตรเลยครับขึ้นมานะ ขึ้นมาวิวดีมาก ลมก็แรงลมก็เย็นดีมากๆเลย วิวสวยสามารถเห็นเมืองเซบียาได้ทั้งเมืองเลยนะครับ
Bueno, camina.
อ่าและก่อนออกจากที่นี่นะครับเขาก็จะมีนี่เลยครับสวนส้ม ให้เรามาเก็บส้มไม่ใช่ <laughs> คือในอดีตนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสวนส้มตั้งแต่ยุคที่มุสลิมปกครองแล้วเพราะก็อย่างที่เคยบอกนะครับเซบียาก็มีชื่อเสียงเรื่องส้มเหมือนกันไม่แพ้เมืองวาเลนเซีย แต่ว่ารสชาติเนี่ยเขาจะมีความขมมากกว่านิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้หวานฉ่ำเหมือนวาเลนเซียเท่าไหร่นะ
ส้มเซบีญ่านะครับขึ้นชื่อเรื่องส้มที่กลิ่นหอมแรงครับเปลือกขมแต่ก็เหมาะที่สุดนะครับสำหรับเอามาทำเป็นแยมหรือเป็นเครื่องปรุง สมัยก่อนครับชาวอาหรับเขาก็ได้นำมาปลูกทั่วอันดาลูเซียเลยครับและจนถึงวันนี้สวนส้มในมหาวิหารแห่งเซบีญ่าครับก็ยังคงส่งกลิ่นหอมละมุนในทุกย่างก้าวอยู่
Bueno, mamita linda, qué sorpresa te da la vida. No sabemos lo que va a pasar, pero te lo juro que va a estar bien, vida mía. Anda.
โอเค หมดเวลาสนุกแล้วสิ ก็ขอกลับไปซบอุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาที่กรุงเทพมหานครดีกว่านะครับ เย็นวันนี้ครับที่เซบียาจะ สี่สิบสาม องศา คิดถึงอากาศที่เมืองไทยเหลือเกิน คิดถึงความร้อนแบบไทยๆกรุงเทพมหานครของเรานะฮะ บอกเลยครับว่าเป็นเมืองที่สวยมากๆเลยนะครับ เมืองเซบียานี้ ถ้าใครที่แบบอยากมาเที่ยวสเปนแล้วเบื่อมาดริดบาร์เซโลนาแนะนำครับให้ลงมาแถบอันดาลูเซียนะ บอกเลยว่าคุณจะรู้สึกไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ที่เซบียาครับ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครับผม Adios บ๊ายบายครับ